พวกคุณไม่ได้สำคัญอะไรหรอก พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ผมอยากจะรู้นักอภิสิทธิ์อยู่ไม่ได้แล้วคุณมีปัญญาอยู่ได้อะ อภิสิทธิ์ฆ่าคนตายขนาดนี้สองสามวันจากนี้ต้องลงจากเก้าอี้และพออภิสิทธิ์อยู่ไม่ได้เพราะคนเขาไม่รับเพราะเป็นนายกมือเปื้อนเลือดบรรหารจะออกมาบอกได้ไหมครับว่าเรายังดีกันอยู่ ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน พรรคร่วมรัฐบาลตกลงกันยังไงก็ตกลงยังไงมันไม่ใช่เรื่องของคุณแล้ว มันเป็นเรื่องของประเทศชาติมันเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศมันเป็นเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรีของชนชั้น เพราะฉะนั้น ใครคิดยังไงก็คิดนะแต่ความเห็นส่วนตัวผมนี่ไม่ใช่ความเห็นองค์กรนะครับนี่พูดให้เสร็จเสร็จเด็ดขาดจะได้ไม่ผูกพันกับองค์กรเพราะยังไม่ได้เป็นมติที่ประชุม แต่ผมไม่เคยคิดว่าจะต้องไปง้อพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลต่างหากต้องมาง้อประชาชน สถานการณ์นี้ ประชาชนเสียสละขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเดินไปหาแล้วก็บอกว่าพรรคร่วมครับกลับมาเถอะออกมาเถอะอย่าอยู่กับมันอีกต่อไปเลยมันฆ่าพวกเราแล้วพวกเราตายกันเยอะแล้วพรรคร่วมกลับเลยไม่ใช่ครับเรายืนอย่างทรนงองอาจเดินหน้าสู้ตามหลักสันติวิธีของเราต่อไปถ้าพรรคร่วมรัฐบาลสำนึกได้มันต้องเดินมาหาแล้วก็บอกว่าเสื้อแดงจ๋าอยู่ด้วยได้มา มันต้องอย่างนี้ครับไม่มาก็ไม่ต้องมารถไฟเที่ยวสุดท้ายกำลังจะออกจากชานชาลาถ้าจะมาโดดขึ้นมาวันพรุ่งนี้พรรคร่วมรัฐบาล ส่วนทหารนี่ผมก็ดีใจนะครับทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์ว่าท่านถอนกลับกรมกอง จะบอกว่าไปเช็คกำลังตรวจสอบสภาพอะไรก็ว่าไปเถอะทำอะไรก็ทำไปทั้งชาตินะครับอย่าออกมารบกับประชาชนอีกเลยไม่มีปัญหา ส่วนตำรวจนี่ผมยังได้ยินมานะครับได้ยินมา ได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้พอรัฐบาลสั่งทหารไม่ได้สุเทพเริ่มหันไปใช้ตำรวจ เพราะตำรวจหลายนายที่เป็นตำรวจผู้ใหญ่อยู่เวลานี้เนี่ยเติบโตในยุครัฐบาลประชาธิปัตย์ไงครับสุเทพเขาตั้งมาเพราะฉะนั้นเริ่มไปใช้ตำรวจ เริ่มไปจัดหน่วยไล่ล่า จะจับแกนนำ จะหิ้วตัวแกนนำให้ได้จะแสดงแสนยานุภาพว่ายังไม่พ่ายแพ้จะแสดงว่าอำนาจรัฐยังจัดการได้ ผมบอกนายตำรวจนะครับว่าสุเทพเทือกสุบรรณจะบ้ายังไงก็บ้าไปแต่คุณเนี่ยคิดถึงอนาคตมั่ง คุณคิดเลยว่าสุเทพจะได้เป็นรองนายกอยู่ จนถึงกลางเดือนเนี่ยคุณคิดเลย คุณมั่นใจ ว่าวันที่คุณสุเทพสั่งให้มาจับพวกผมเนี่ย แล้วคุณก็พยายามวางแผนนะครับพยายามมาแทรกซึมพยายามมาอะไรต่อมีอะไรพยายามมาวนเวียนคืนก่อนโน้นไงครับหลายคืนก่อนที่ผมบอกผมเห็นหน่วยข่าวสามคน และผมบอกว่าให้รีบออกไป เพราะถ้าไม่ออกไปผมลงจากเวทีนี่บิวตี้ฟูแน่นอนเลยนะครับ แล้วคุณจะมั่นใจเลย ว่าพอสุเทพสั่งบอกว่าให้รีบมาจับแกนนำแล้วคุณพยายามวางแผนอยู่หลายวันจนวันที่คุณจับเราได้วันที่คุณจับเราได้สุเทพยังอยู่ในเก้าอี้หรือเปล่าคุณมั่นใจ เพราะฉะนั้น นายตำรวจทั้งหลายครับ งานนี้เนี่ยผมจะใบ้หวยให้ ขี้หมูขี้หมาก็แทงโต๊ดไว้บ้างเถอะครับ ถ้าจะแทงเต็งเนี่ยให้เต็งเสื้อแดงครับอย่าเต็งประชาธิปัตย์ไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ออกแล้วงวดนี้ งวดนี้ยังไงก็ไม่ออกประชาธิปัตย์ครับ ออกเสื้อแดงแน่ แล้วไม่กี่วันเนี่ยออกครับ สามตัวสามตัวท้ายเนี่ย มันเคยออกแล้วครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสามสามแต่งวดต่อไปสามตัวท้ายออกแดงแดงแดงครับ เพราะฉะนั้นคิดเอาเองนะครับว่าคุณจะแทงข้างไหน คิดเอาเองฮะ คุณจะแทงอดีตหรือแทงอนาคต คุณจะเลือกยืนอยู่กับอำนาจที่มันกำลังจะหลุดลอยหรือคุณจะเลือกยืนอยู่กับอำนาจแห่งอนาคตและเป็นอำนาจตลอดไปคืออำนาจอธิปไตยของประชาชนคุณเลือกได้ ไม่ใช่ว่าเขาสั่งให้จับใครก็จับ เขาสั่งให้จับวีระก็จะจับจับจตุพรก็จะจับจับณัฐวุฒิก็จะจับคุณไม่รู้เลยว่าณัฐวุฒิเป็นใคร แน่นอนว่าคุณอาจจะไม่รู้ เพราะบางวันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นใคร บางวันไปเดินเฉียวกระบอกปืนทหารอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่ยังไงเนี่ย เราเป็นใครกันแน่ แต่เอาละ ช่างมันเถอะ จะเป็นใครจะเป็นอะไรก็ขอพิสูจน์หัวใจว่าเป็นราษฎรเต็มขั้นเป็นไพร่ ที่ต้องการสู้เพื่อประชาธิปไตยก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากข้อคิดกันไว้อย่างนี้นะครับ อธิบายความกันหลายเรื่องหลายราว และพรุ่งนี้นี่ผมพูดจริงเป็นประเด็นสุดท้ายนะ ท่านต้องมาชุมนุมกันอีกนะครับ นี่บางคนเริ่มซุบซิบกันแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วถามว่าทำไมยุบพรรคแล้วยุบพรรคแล้ว ยังไม่ยุบ ไอ้นี่กกต เขามีคำวินิจฉัย ไอ้คดียี่สิบเก้าล้านส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยคดีสองร้อยห้าสิบแปดต้องส่งอัยการความผิดกฎหมายมันต่างกันแล้วความผิดนี้นี่ไม่ใช่แค่ยุบพรรคนะครับของพลังประชาชนนี่แค่ยุบพรรค แต่ว่าของประชาธิปัตย์ไอ้ยี่สิบเก้าล้านเอาเงินหลวงมาใช้แบบนี้นี่มีความผิดอาญาติดคุกด้วยครับ แต่ปัญหาก็คือเขายังไม่ตัดสิน บางคนตอนประธานวีระออกมาประกาศโดดตัวลอยครับพอนั่งได้สะกิดชวนเพื่อนกลับเลย บอกไปพวกเรากลับเถอะถามว่าทำไมชนะแล้ว ถามว่าชนะได้ไงยุบแล้วยุบแล้วยังครับ แล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ยิ่งต้องมากันให้มาก เพราะไอ้พวกนั้นจ้องอยู่ครับมันกล่าวว่าวันสงกรานต์คนน้อยคนน้อยก็จะสอยอีก ท่านเชื่อผมแต่ท่านฉลองสงกรานต์มาชั่วชีวิตไม่เคยมีสงกรานต์ครั้งไหนที่ได้มาสู้ร่วมกันแบบนี้มาก่อนปีหน้าก็ไม่มีแบบนี้เพราะปีหน้าชนะแล้ว ท่านจะมีความสุขอะไรนักหนากับการขับรถออกไปให้คนอื่นเขาสาดน้ำ ใครก็ไม่รู้ไม่ได้รู้จักสาดน้ำเปียกหมด กลับเข้าบ้านมาลอกมาแลกแล้วก็เช็ดตัวแห้งแล้วก็กินยาพาราสองเม็ดแล้วก็นอนกันเป็นไข้ จะมีความสุขอะไรนักหนาครับ ก็มันจะไปยากอะไรครับอยากเปียกเช้ามาก็อาบน้ำเองสิ อาบน้ำ ทีนี้บางคนว่าอาบน้ำอาบทุกวันไม่เหมือนสงกรานต์ก็จะต่างอะไรแล้วครับใส่สูทผูกไทแต่งตัวเต็มยศแล้วก็อาบน้ำเปียกเหมือนสงกรานต์เปียบเลย จินตนาการว่าถูกสาดขณะเดินทางไปข้างนอก หนำใจแล้วก็ออกมาสู้ คนน้อยไม่ได้ครับพรุ่งนี้มะรืนนี้สำคัญมากครับสำคัญนะ ออกมาไหมครับ น้ำเสียงเริ่มแกว่งแกว่งถามจริงๆออกมาไหมครับ มันต้องอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่สู้มาสามปีกว่าจนเกือบชนะแล้วไปนอนสงกรานต์คืนเดียวพวกนั้นกวาดเรียบทั้งสองเวที เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เจอกันจนกว่าจะถึงวันแห่งชัยชนะนะครับสวัสดีครับ